3จัดขึ้นในส่วนของคณะสงฆ์เทศบาลตำบลป่าเมี่ยงเทพเสด็จท่านพระอาจารย์พระครูบาโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง ของพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์ยามา สัมพุทโธภะคะวา วันตังอภิวาเทมิ สังโฆ นี้ในเมตตาของพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์ นั้นได้ยืนขึ้นนะครับ เทพเสด็จผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงได้กล่าว
รูปแล้วก็ขอเจริญพร หน่วยงานราชการในอำเภอดอยสะเก็ดในตำบลป่าเมี่ยงในพระเจ้าอยู่หัว ในทุกๆปีก็จะมีการนิมนต์พระผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมมาแสดงพระธรรมเทศนาซึ่งในครั้งนี้คณะสงฆ์ตำบลป่าเมี่ยงเทพเสด็จก็ได้กราบอาราธนาท่านอาจารย์พระครูธีระสุตพจน์ด็อกเตอร์วัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา
รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด ท่านพระครูพิพัฒน์บุญยวัฒน์ เจ้าคณะตำบล วัดผาลาด ผู้สะเก็ด คุณโยมสุจินต์แสงแก้วนายกองค์การ บริหารส่วนตำบลเทพเสด็จ โยมเจ้าพระสงฆ์ ตลอดส่วนราชการต่างๆ
เจริญพรขอบคุณท่านวิมลรับความเมตตาจากท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลป่าเมี่ยงคุณพ่ออินสอนท่านนิวทองนะครับได้นำพาคณะสัตยาญาติโยมในการอาราธนาศีลครับขอเจริญพรโยมพ่อ
ปัญจศีลานิยาจามะ
โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมามิ
กาเมสุมิจา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาโต
ว
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ สีเลนะกะถา มะยา วุ ยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระ